อ่ะแม่ยืนด้วยพ่อยืนด้วยอ่ะ
เออเออไป
อ่ะยืนให้กำลังใจหนูทั้งสองคนเลยอ่ะ
ไปเฮ้ย เฮ้ย
หนูก็เอาขาหลังขึ้นไปลูก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
สิ่งไหนที่ดาวทำไม่ได้ไม่มีนะคะ
เฮ้ ย
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่นขึ้นไป
ห่วย เอากล้วยมาหลายแท้
คุณจะยืนทำไมแบบนี้ครับโอ้โห
มื่อแม่หลับเต้าเฮ้ยเอากล้วยมาคุณ
โอ้โห ผมผมฉลาดครับผมจะขโมยกล้วยพ่อไงครับ ผมก็เลยขึ้นได้ครับดูค่ะ
เออเออ
คอยลงลูกคอยถอยลงเออย้อนย้อนลงเออนั่น
ถอย เออเออเอ
เออนั่น
อย้อนลงเออเออเออดูดูสังเกตขา
เออโอ้เก่ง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 
เออ เออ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 ื
อ ม
แม่ถอย
โอ้ยหลง
แม่ถอยเอามาพี่
เออเขาจะให้พ่อเปิดให้กินโอ้ย
โอ้ เอาเอา ถอย เออถอยแล้วก็ถอยเออถอย
หนูก็ย้อนขาลงค่อยๆลงอย่าหมุนอย่าหมุนอย่าหมุน
หมุนก็ได้ไม่ไม่เป็นไร เออจะได้กินถอย
ยังไม่กล้านะคะยังไม่กล้าลง
ถอยเออถอยเออเอ
เอ
อเอ
อโอ้ยเก่ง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 ลูกชายผู้ไหนว่าเก่งแต่ว่า
อ อ่ะกินน้ำให้น้ำให้น้ำ น้ำ
ตอนนี้เราก็เตรียมความพร้อมให้หมูดาวแล้วนะคะหนูนะคะ เอารถ ที่เราเข็นหญ้านะคะแล้วก็เอาโต๊ะมาวางไว้เพื่อให้หมูดาวฝึกขึ้นนะคะนั่นนั่นนั่นแม่ให้ขึ้นแม่ไม่ได้ให้ยกเออ ขึ้นไปก้าวขาขึ้นลูกก้าวขาขึ้น ก้าวขาขึ้นครับโอ้ยจะไปงัดรถแม่แต่ลูกมันแหงตะห่างอยู่ ปัดโททะเบียนรถคันนี้ออกตัวงวดว่าหันหาหนึ่งนั่น ดาว พัง <laughs> ดาวดาวดาวอย่าเล่นแผงๆลูกแม่ตีเด้เออนั่นเออนั่น
เฮ้ย
อุ้ยพ่อพ่อลูกข่อยเลยยัน
เอา ไม่ย่านดอกความจริงเขาไม่ย่านดอก มันสั่น
เดี๋ยวพอโตโซให้ลูก เห็นมันยาวๆหนูสิเด้
ไม่ไม่เป็นอันตรายนะครับไม่เป็นอันตรายนะครับขอย้ำนะครับพิจารณาในการรับชมด้วยนะครับ
ก่อนที่เราจะขึ้นรถใหญ่ได้เราต้องฝึกขึ้นรถคันเล็กๆก่อนนะคะ
ให้เขาชินให้เขาชินนะครับ
ฝึกให้เขาเคยชินเกิดการเคยชินก่อนนะคะ
ไป ขึ้นไปอืม อืมไหนกล้วยกล้วยไปไหน มันเก่งต้องมีรางวัล
ไม่มีกล้วยผมไม่ขึ้นนะครับพ่อ
ไป ขึ้นไป
พ่อต้องไปขึ้นอยู่บนรถก่อนไปรอเขาอยู่บนรถเขาจะได้กล้าขึ้นไง
เฮ้
เออใช่พ่อต้องไปรอเขาอยู่บนรถ
มา เฮ้มา มาเนี่ยมาเฮ้มา
หนูก้าวขึ้นบนรถไปลูก
มา
ก้าวขึ้นรถไป
มา มา มามาเลยมาเออมามาเลยมาเออจำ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 อ่ะอ่ะ
เออนั่นละคนเก่งของแม่เออนั่นแหละ
เออ
เก่งอีหลีวะลูกชายผู้ใดวะ
เออ มาเลยมา มาเลยมามาเออมามาเออมาเออ
เอ อเก่งเก่งลูกเก่งเออเออก้าวขึ้นไปลูกลาก้าวขึ้นไปพ่อขึ้นไปทั้งเก่งพ่อน่ะ
เออนั่น ขึ้นน้ำลงน้ำเออมา
เออพ่อคือเก่งโอ้พ่อคือเก่งหมดว่า <laughs> ปื้อลูกชาย
เออ มาเออมาเออ
เอฟ ซี คือเก่งแต่ว่าเอ้ยยังบ่ทันกล้านะคะยังยังไม่กล้านะคะยังไม่กล้า
ธรรมดาเฮ้ยอย่ายิงรถ
ไม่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 น้อยครับไม่น้อยครับขึ้นไปเลยครับไม่น้อยครับ
มา มาเออ มา ได้ขึ้นยังแค่สั่นเออ
ไม่น้อยครับไม่น้อยครับ
เออมามา เออมาแน่แน่แน่เอาเอามา มาเนี่ยมามาเออมา เออมา
ไปลูกขึ้นไปดีๆขึ้นไปดีๆครับพ่อรออยู่บนรถแล้ว
เออมา เก่งแล้วเออมามา
ก้าวขาขึ้นไปก้าวขาขึ้นบนโต๊ะหนูต้องก้าวขาหลังขึ้นด้วย
มาเออมา มาเนี่ยมามามาเนี่ยมามา เออมาเออจำ จำจำมา
หนูต้องก้าวขาหลังขึ้นด้วยครับ
มามา มามามา มามันเคยขึ้นได้กี่แบบนั้นมา มา เออมาเออมา เออ
ไม่กล้าไม่กล้าเหยียบ
เออ
เออเออเออนั่นแหละเออนั่นแหละไม่กล้าไม่กล้า
เออ
ยังไม่กล้าเดี๋ยว
ยันเยียงเนี่ยยันตัวเยียง
เดี๋ยวรอรอลุ้นไปเรื่อยๆนะคะรอลุ้นไปเรื่อยๆนะคะไม่กล้า
เออ เยียงดิมามาถอยถอย
โอ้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 
เนี่ย ของฟูมานี่มามามาถอย มานี่มา จะจำนี่ก็เหยียบโต๊ะได้แล้วนี่แล้วมา ฮะเฮ้ย ไปอืมไป มาอืมไปเบน อ่ะเก่งแล้วลูกมา เออมา มามาเออมาเออ ไปขึ้นเออมาเออมาขึ้น เออ เออ มาเออไป
เอาแม่ยืนด้วยแม่ยืนด้วยอ่ะ อ่ะแม่ยืนด้วยพ่อยืนด้วยอ่ะ
เออเออ เออเออไป
อ่ะยืนให้กำลังใจหนูทั้งสองคนเลยอ่ะ
ไปเออ เออ
หนูก็เอาขาหลังขึ้นไปดิลูก
เออเออเออ เออเออเออ
สิ่งไหนที่ดาวทำไม่ได้ไม่มีนะคะ
เออ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่นขึ้นไป
ห่วย อย่ากล้วยมาหลายแท้
คุณจะยืนทำไมแบบนี้ครับโอ้โห
โมแม่นละเต้าเฮ้ยเอากล้วยมาคุณ
โอ้โห ผมผมฉลาดครับผมจะขโมยกล้วยพ่อไงครับ ผมก็เลยขึ้นได้ครับดูค่ะ
เออเออ
คอยลงลูกคอยถอยลงเออย้อนย้อนลงเออนั่น
ไป เออเออเอ
เออนั่น
อย้อนลงเออเออเออดูดูสังเกตขา
เออโอ้เก่ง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 
เออ เออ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 ื
อ ม ผมได้กล้วยหนึ่งเครือครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ผม ผมดีใจมากครับเอาไหมพอ
มา เฮ้ย
เอากล้วยขึ้นไปไหม
เฮ้ย
ไม่ใช่ว่าทรมานเขานะคะฝึกเขาให้เขาเกิดการเคยชินนะคะเผื่อเขาได้รับงานออกงานอีเวนต์ เอฟ ซี ท่านใดสนใจ เชิญเขาไปงานอีเวนต์เขาก็จะได้เกิดการเคยชินขึ้นรถง่ายลงรถง่าย
ป้ามันเอามาหน่อย เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาหัวดีฉันมารับยัง
เดี๋ยวดูค่ะฉลาดไหมดูอ้อมไปขโมยกล้วยทางนู้นอีก
เฮ้ย เบาเบาถอยถอย
เขาให้ขึ้นรถไปเอาเขาไม่ได้ให้อ๋อพอพอลักกล้วย
ถอยมามา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลักกล้วยทั้งรถ
มา เฮ้ยมา มาอย่าฉลาดแล้วถอย
คุณน่าฉลาดปวดพ่อ
ห่วย โอ้มาเฮ้ย มามาเฮ้ย ขึ้นเดินมา ขึ้นมามาเอา เดินเอาขึ้น
กล้วยอยู่บนรถไงครับหนูต้องขึ้นไป
มา เอาพี่มา อย่าไปลักถ้าพุ่นมา เฮ้ยมาเฮ้ยมาขึ้นนะพี่เฮ้ยเดี๋ยวมา เฮ้ยเฮ้ยอย่าเป็นเฮ้ย
พ่อออกไปทางนู้นได้ไหม
เอาเอาจับภาพชัดๆเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขึ้นไปเฮ้ย ไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นไปเฮ้ยขึ้นไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เบิ่งเพิ่นเห็ดลีลา
เฮ้ยไปเฮ้ย
ลีลาคักลีลาแน่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เขาก็ขึ้นแบบระมัดระวังของเขานะคะการทรงตัวของเขา บายเบิ้งเถาบายขาหลังเบิ้งบายขาหลังให้ขึ้นไปทั้งรถทั้งหมดสี่ขาเบิ้ง
วะได้วะเพราะพอยุ่งให้เจียมเจียมตัวเจ้าของ
พ่อก็ต้องช่วยดันด้วยนะคะนี่
ไม่กลัวโต๊ะนี่นะ
โอ้โห
เอาเหมือนเราก็ลงมาเด้อ
ชิวๆมาก
เหมือนเราก็ลงมาที่ได้แต่รถเนี่ยมันมันมัน
เออมันก็ธรรมดาแหละ
ว่า เออนั่นแหละอันนี้มันคือการซ้อมนะครับไม่ใช่ทรมานช้างนะสิ่งไหนนะครับต้องพิจารณาการรับชมด้วยขอย้ำนะครับผม นี่แหละครับช้างเข้าโรงเรียนช้างเข้าโรงเรียนแบบไหนคือประมาณนี้นะครับคือการฝึก
ฝึก แต่ถ้าเขาอยากให้เป็นเร็วก็ต้องแบบ เร่งเร่งเร่งการฝึกอ่ะ
ใช่ครับผม
เร่งการฝึกไอ้นี่คือเราก็ไม่ได้เร่งเขาคือไปเรื่อย
ฝึกทุกวัน ไม่เร่งครับไปเรื่อยๆมาลงมาลงมา
ๆฝึกเขาเองให้เขา
โอ้ย แม่แม่แม่ดู
ปฏิบัติเองแบบไม่ต้อง
ดูจะเต็ม
ไม่ต้องไปเร่งรัด
โอ้ย ค่อยค่อยค่อย
ให้เขาทำก็ปล่อยให้เขาทำตามธรรมชาติของเขา
ค่อย ค่อยเดินค่อย
เดี๋ยวเขาก็ชินของเขาเองค่ะเราก็ไม่ต้องได้ไปบังคับเขา
เออ นี่ดูโต๊ะมันน้ำหนักดีกว่าดีกว่ารถนะแม่เอาถอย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 นะถอย ถอยจะพึ่ง
วิธีลงของเขานะคะ
ถอยลงมาถอยดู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 
ดูดูวิธีลงของเขานะคะ
ถอยเออถอย
ผมไม่กล้าลงอ่ะพ่อผมขึ้นไปใหม่ได้ไหม
เฮ้ย ไปไหมไป
ผมไม่กล้าลงอะ
มัน บอแมนมันไปหากล้วยแล้วถอยถอยถอย ถอยพอแล้วถอย
รถอะไรเข็นหมูดาวไม่ได้หมูดาวรถรถ
มันมันยาวเกินดาว
ช่วงมันแคบดาวอ่ะตัวยาวกว่ารถไง
ดาว เออ ถอย ถอยถอยถอยอยากกินน้ำแล้วป่ะนี่เอาพี่เอาน้ำให้พี่พ่อจะเปิดให้ เฮ้ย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 ถอยถอยมา มามาพี่มามาแม่แม่แม่ดูเปิดน้ำดูแม่
อืม
แม่เปิดน้ำแม่ ถอย
โอ้ยหลง
แม่ถอยเอามาพี่
เออเขาจะให้พ่อเปิดให้กินโอ้ย
โอ้ เอาเอา ถอย เออถอยแล้วก็ถอยเออถอย
หนูก็ย้อนขาลงค่อยๆลงอย่าหมุนอย่าหมุนอย่าหมุน
หมุนไปได้ไม่ไม่เป็นไร เออจะได้กินถอย
ยังไม่กล้านะคะยังไม่กล้าลง
ถอยเออถอยเออเอ
เออโอ้ยเก่ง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 ลูกชายผู้ไหนว่าเก่งแต่ว่า
อเอ อ อ่ะกินน้ำให้น้ำให้น้ำน้ำเออบุญ หูภาษาครับไปเอาเก็บเอาน้ำในกุลรถน้ำกินพ่อพ่อไปตัดหญ้าแล้ว
เก็บว่าน้ำมาอย่ากิน อย่ากินมากผมอย่าหิวมากผมหิวมากครับ ผมได้กินแต่น้ำก๊อกครับผมขอกินน้ำโหน้ำขวดหน่อยได้ไหมครับ
ดูครับถ้าไม่มีไม่มีของกินอยู่บนรถน่ะ จะขึ้นไหมจะทำไหม
จะขึ้นไหม เรามาลุ้นลุ้นด้วยกันนะคะนี่
ไปเที่ยวกันไหมไหมไหมไอ้ลุงจะพาไปกินตับตับไงงามมาได้ป่ะดิ หลงต้องฝึกฝึกพี่หลงไปด้วยแม่นะขึ้น ไปเฮ้ย ไปเฮ้ยเอาขึ้นไป เฮ้ยไปขึ้น ต้องใช้เสียงนะครับ
ระวังพ่อค่ะระวังขา
เฮ้ยอย่าขึ้นเลนอย่าขึ้นเลนแบบนั้นพอจะขึ้นก็ขึ้นมาเลยเฮ้ย เฮ้ย แน่แน่แน่ไปนอนเล่นรถจะไหน เฮ้ย เฮ้ยมาไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตอนสร้างพ่อพันธุ์ขึ้นรถได้ค่ะ
เฮ้ย
เอฟ ซี
เฮ้ยเฮ้ย
ช้างพ่อพันธุ์กำลังจะขึ้นรถไปครับ
ไปเฮ้ยเฮ้ยไปนับไปอีก
โปรดสังเกตดูหางพ่อพันธุ์นะครับ
เฮ้ยไป
หางพ่อพันธุ์เนี่ย
ไปลูกไปไป
เกลี้ยงแล้วค่ะเกลี้ยงแล้ว
ไป ไปขึ้น ขึ้นไปเฮ้ย มันมีของกินแล้วก่อนเอาแล้วงอแงแล้วถอยมา มานี่มา มามา ถอยถอยเออถอยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กระชากแรงนะครับแค่พยุงช่วยเขานะครับโซ่ที่ผมจับอยู่นี่นะครับ
แต่รู้สึกว่า จับคือคือไม่ให้เขาไอ้นี่พันกับโต๊ะ
ไม่ ใช่ใช่ถอย มาไหม
ช่วยจับโซ่เพื่อไม่ให้โซ่เขาพันกับโต๊ะเดี๋ยวเขาก็
ถอยเออถอยเออเออถอย
ถ้ามันพันมันติดแล้วเขาก็กลัวเขาก็จะไม่กล้าขึ้นนะคะ
ถอยเออถอย ดูดูดูช้างประคองตัวนะครับถอย
นี่ค่ะคือการประคองตัวของเขาถ้าเขาลงไม่ถนัดเขาจะไม่ลงนะคะ
เออ เออถอย
ถึงเราจะบังคับเขาได้เขาก็ไม่ลง
เออเออเออ
เขาก็ต้องต้องหา
เออเออ
ยังไงล่ะจังหวะ
เออ
แล้วก็การถนัดของเขา
เออเออ เออถอยเออถอยเอ
ดูค่ะดู
อเอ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 
อ่ายังยังยังเออ
อ จริงจริงจริง
ตอนลงนี่เขาก็จะระวังตัวนิดนึงนะคะ
อันนี้คือถ้าถ้าฝึกช้างเราต้องฝึกจิตแบบนี้นะครับให้
ให้เขารู้ว่าเออเขาทำถูกแล้วนะ
นะ พอแล้วพอแล้ว
ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้หมูดาวด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ
นะ เฮ้ย เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว